สวัสดีครับ เรากลับมาเช่นเคยกับรถ TOYOTA SIENTA นะครับ คลิปนี้จะมาคุยกันเรื่องของ TOYOTA SIENTA ถ้าเราซื้อมือ2มาเนี่ยโฉมเนี่ยเราจะนำมาแต่งอะไรได้บ้างนะครับ ว่าแต่งสวยให้มันเป็นทรงหรือว่ายังไงนะครับ ก็มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวนี้คันนี้เรานำมาแต่งนะครับ มีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นจากนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมจะพามาดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยได้ใส่ ผมได้ใส่เซ็นเซอร์นะครับ มุมกันชนนะครับ ทั้ง 4 จุดนะครับ หน้าหลัง และก็ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ มันสามารถแจ้งเตือนเวลาเราจะชนมุมต่างๆนะครับได้นะครับ เนี่ยนะครับผมให้ดูนะครับกันชนหน้านะครับ จะมีหัวเซ็นเซอร์นะครับ ด้านนี้ตัวนี้นะครับทำสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ข้างขวานะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีซ้ายขวาตำแหน่งคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีสวิตช์อยู่ที่คอนโซลให้แจ้งให้เราทราบนะครับ พร้อมสัญลักษณ์เตือน ว่า เราเข้าใกล้วัตถุชิ้นไหน มันก็จะดังชิ้นนั้นขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวตำแหน่งสามารถ control เปิดปิดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสั่งไปสั่งติดตั้งกันได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งของ Toyota นะครับ ตามมาด้วยคิ้วโครเมียมกระจกมองข้างตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายคันน่าจะหาไม่ได้ ทรงนี้นะครับ ผมได้มาอย่างฟลุกๆครับ ข้างซ้ายกับข้างขวานะครับ เห็นไหมครับ และที่สำคัญเป็นโครเมียมแท้นะครับ ไม่ลอกครับตัวนี้ ต่อมานะครับ คันนี้ได้ใส่อะไรเข้าไปต่อมาดูกันนะครับ ตัวนี้ได้ใส่กันสาดครับ กันสาดแท้นะครับผม4บานนะครับ ผมก็ช่วยในเรื่องบังแดดได้นะครับ บังแดดบังลมบังฝนนะครับ เปิดกระจกขับเบาน้อยๆได้ครับ ต่อมานะครับ เราก็ได้เปลี่ยนแม็กตัวนี้เป็นขอบ 17 ครับ จากเดิมมาเป็นขอบ 16 นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนยางเป็น 215 45/17 นะครับผม ตัวนี้ขับดีขึ้นครับ ลดการโยนลงไปได้เยอะ เกาะถนนขึ้นเยอะครับ แต่ก็ต้องแลกกับอัตรา การอืดเพิ่มขึ้นนิดนึงครับ เพราะเนื่องจากแม็กกว้างขึ้นนะครับ แต่ใส่แล้วสวยครับ จัดทรงแล้วดูดีขึ้นกว่าแม็กเดิมเยอะครับ ดูเต็มซุ้มล้อนะครับ ดูล้อเต็มกว่าเดิมเยอะครับ ใส่ แม็ก 17 นะครับ พร้อมยางไซส์นี้นะครับ ต่อมาตัวนี้เป็นออปชันพิเศษครับ ที่กดประตูแบบ Toyota Alphard หรือ Voxy นะครับ กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวประตูเปิดปิดไม่ต้องง้างมือเปิดนะครับ เป็นออปชันพิเศษที่ใน Toyota ประเทศไทยไม่มีนะครับผมตัวนี้ ผมใส่ทั้งข้างซ้ายและข้างขวาครับ นี่นะครับ สะดวกสบายครับ เวลาผู้โดยสารขึ้นหรือลูกขึ้นนะครับ กดปุ่มเดียวประตูเปิดประตูปิดได้เลยครับ ต่อมาครับตัวนี้ผมใส่ตัวกระจกมองมุมนะครับสำหรับล้อหน้าซ้ายขวานะครับมันจะมี2มุมมันจะคล้ายๆของ Toyota Estima ที่มีมาให้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะส่องเห็นล้อนะครับผม เห็นล้อด้านหน้าถ้าเรามองจากเรานั่งอยู่ตำแหน่งคนขับเราจะสามารถมองกระจกเล็กๆเนี่ยเห็นตำแหน่งล้อหน้าได้นะครับว่าล้อหน้าเราปาดกันชนหรือยังนะครับเนี่ยเห็นไหมครับผมพยายามดูให้ดูในกล้องเห็นไหมฮะมันจะมองเห็นครับถ้าจริงๆคือดูในกล้องอาจมองยากนะครับแต่การใช้งานจริงคือมองเห็นเป็นล้อเลยครับ ต่อมานะครับ มาดูกันครับว่าตัวนี้เอาไปแต่งทำอะไรได้อีกคือการแต่งของผมนี้ถ้าเป็นมือสองคือเน้นจัดทรงเดิมๆนะครับพยายามเดิมให้มากที่สุดเน้นเดิมแต่สวยนะครับไม่โหลดนะครับนี่ครับกันชนมุมด้านหลังนะครับข้างซ้ายนะครับผม ที่บอกว่าติดมานะครับแล้วก็ข้างขวานะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะครับเวลาถอยหลังเพราะบางทีกล้องมันจับไม่หมดนะครับ ต่อมาก็มีเซ็นเซอร์ท้ายรถนะครับ อีก2มุมนะครับซึ่งรถสมัยใหม่ตอนนี้คือไม่ว่าจะออกมาจากโชว์รูมคือมีเซ็นเซอร์รอบตัวแทบจะ8คันและ8จุดแล้วครับหน้าหลังนะครับ ต่อมานี่ครับใส่ครีบฉลามด้านบนแทนเสาอากาศนะครับ เป็น shark fin นะครับตัวนี้ผมว่ามันดูสวยกว่า เสาแบบเดิมๆนะครับตามด้วยสปอยเลอร์ครับสปอยเลอร์ทรงโมเดสเซล่านะครับผม ตัวนี้นะครับ ทำสีตามแบบของญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้ผมว่ามีสปอยเลอร์มันจะดูเต็มดูสวยกว่าเดิมๆที่มาจากโรงงานไม่มีนะครับ ตัวนี้สปอยเลอร์เป็นของข้างนอกนะครับเพราะว่าของศูนย์ไม่มีนะครับ แต่ก็เลือกเจ้าที่ทรงสวยที่สุดและงานดีที่สุดแล้วครับตรงนี้ ต่อมานะครับจะพาไปชมในเรื่องของ นี่ครับไฟทับทิมนะครับตัวนี้เป็นไฟทับทิมแต่เปลี่ยนสามารถทำให้มันเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกได้พร้อมไฟทับทิมเดิมก็ยังอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมว่าถือว่าโอเคสวยนะครับเวลาเปิดไฟด้านหลังแล้วก็ไม่เอียงตาผู้ที่ตามมานะครับเพราะเป็นไฟทับทิมเส้นเล็กๆแค่เป็นคล้ายๆ ambient นะครับ คล้ายๆ ambient light นะครับเหมือน guide lighting เหมือนไฟท้ายครับไม่จ้านะครับตัวนี้สวย ต่อมานะครับด้านหน้าผมได้เปลี่ยน ผมได้เพิ่มไฟตัดหมอกนะครับของ TOYOTA SIENTA ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับมีแต่ Daylight ตัวนี้ก็ไปหาที่ทำมาก็ค่อนข้างโอเคนะครับเห็นไหมครับด้านล่างจะเป็น Daylight นะครับสำหรับ TOYOTA SIENTA เปิดได้เฉพาะไฟหรี่นะครับทีนี้ผมได้ติดตั้งมาเรียบร้อยครับ Daylight และไฟตัดหมอกอยู่ในโคมเดียวกันนี่ครับสวิตช์ไฟตัดหมอกนะครับสามารถควบคุมจากตรงนี้เปิดสวิตช์ปุ๊บเห็นไหมครับที่หน้าปัดจะขึ้นสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ครับไฟตัดหมอกขึ้นเห็นไหมครับเขียวๆมุมขวาสุดเห็นไหมครับขึ้นสัญลักษณ์ด้วยจริงๆเขามี wiring มาอยู่แล้วนะครับตัวนี้เพียงแค่ติดตั้งเพิ่มคุณก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับเราสามารถเปิดไฟตัดหมอกพร้อมกับไฟหรี่ได้แล้วนะครับที่เป็น daylight อันเก่าเห็นไหมครับปกติจะไม่สามารถเปิดพร้อมไฟหน้าได้หรือไฟหรี่ได้นะครับถ้าเปิดไฟหน้าไฟ daylight จะดับถูกไหมครับของเก่า อันนี้สามารถเปิดใช้งานได้พร้อมกันแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ LED ด้านหน้าติดนะครับ Daylight ด้านล่างที่เป็นไฟที่เราใส่ให้เป็นไฟตัดหมอกก็ยังทำงานได้ด้วยพร้อมกันเห็นไหมครับ ผมว่ามันเป็นออปชันที่มันขาดไปสำหรับ Toyota ประเทศไทยนะครับตัวนี้ ดูนะครับ อันนี้คือจะปิดให้ดูนะครับ กดปิดแล้วนะครับ สามารถควบคุมเปิดปิดได้เห็นไหมครับตอนนี้สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกหายไปแล้วนะครับ ซึ่ง TOYOTA SIENTA มีไฟตัดหมอกหลังมาให้แล้วนะครับขาดไฟตัดหมอกหน้าเราใส่ไปเรียบร้อยครับเป็นไงครับกดปิดก็ปิดเห็นไหมครับ คือไฟตัดหมอกเนี่ยคุณควรเปิดในเวลาที่หมอกลงจริงๆหรือฝนตกนะครับก็มันก็จะไม่ไปรบกวนชาวบ้านนะครับ หรือท่านอื่นนะครับถ้าเปิดเวลากลางคืนที่แบบไม่มีอะไรพวกนี้มันก็แน่นอนครับรบกวนท่านอื่นแน่นอน ทีนี้ผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ พอสตาร์ทรถแล้วเนี่ย ระบบไฟ daylight ของเก่ายังใช้ได้หรือไม่เรามาชมกันครับ ตอนนี้สตาร์ทแล้วนะครับ ผมจะพาไปชมด้านหน้าแล้วนะครับตอนนี้ รถติดเครื่องอยู่นะครับผม พร้อมกับดึงเบรกมือลงตามสถานะของเก่าเห็นไหมครับไฟ daylight ทำงานปกตินะครับ เป็นไฟตัดหมอกก็ได้เป็น daylight ก็ได้นะครับตัวนี้เงื่อนไขของเขาคือคุณดึงเบรกมือลงปุ๊บปลดเบรกมือลงปุ๊บไฟ daylight จะทำงานนะครับถ้ายัง ดึงเบรกมือตั้งขึ้นต่อสตาร์ทแต่ไฟ daylight จะไม่ติดครับนี่เป็นเคล็ดลับนะครับ ต่อมาก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ก็พอเป็นประโยชน์นะครับใครจะไปแต่งไปยังไงก็แล้วแต่ทรงอันนี้คือเน้นทรงเดิมๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องTURUNMUTHUขอบคุณจริงๆนะครับที่กดติดตามกันมานะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ